วันนี้เรา จะมา กิน Hot Pot Man คิดแล้วว่าเชี่ยตายแน่ ตอนนั้นคือแบบว่าตายแน่ต้องตายแน่ตอนนั้นอะแบบไม่คุยกันมาหกปี <laughs> ก็อาจจะมีสักวันที่แบบเขาชวนไปกินข้าวที่บ้านอะไรเงี้ยเฮ้ยจะร้องไห้หรือเปล่า วันนี้นะคะเราจะมากิน Hot Pot Man กันค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะเป็นร้านที่คือมันโด่งดังใน TikTok ในโซเชียลคือนานแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสมากินนะคะ แต่วันนี้นะคะ เมื่อคืนเนี้ยคือดูอยู่ดีๆ มันก็ขึ้น feed อุ๊ยน้องแมว ก็ว่าใครเรียกนึกว่ามีคนเรียก น้องแมว คนนี้ คนนี้เรียกอยู่ อุ๊ย วันนี้นะคะเราก็เลยจะมากิน Hot Pot Man นะคะคืออยากรู้ว่าเออรสชาติเนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าอยากกินมาก วันนี้เรามาแบบไม่มีคิวกินได้เลยนะดูเมนูน้ำเยอะมาก ดูดิ น้ำเยอะมากแล้วก็คือมีหลายราคา อันนี้เป็นราคาสองเก้าเก้า ก็จะกินได้ตามนี้ เอ้ยมีหมูสามชั้นนะเอ้ยมีเนื้อด้วยสองเก้าเก้า
เราดูสี่เก้าเก้าเลยไหม
สองเก้าเก้าคือมีเนื้อริบอายด้วยนะ แล้วสามเก้าเก้าเพิ่มอะไรมา อุ้ยมีเนื้อ เนื้อเสือ
เนื้อออส
ออสเตรเลีย เนื้อออสเตรเลีย
นี่อันนี้มีเนื้อวากิวอะ
อ๋อสี่เก้าเก้าเพิ่มเนื้อวากิวอันนี้
สี่เก้าเก้า
วันนี้จะเลือกกิน ราคานี้นะคะ เพราะว่ามีกุ้งด้วย อยากกินกุ้งบดมาก ไปกินกันดีกว่า โชคดีมากเลยอ่ะ เราได้อยู่ใกล้ๆบาร์น้ำเลย นี่ คือว่าเราไม่ต้องเดินไกลนะคะ สาขานี้ก็คือ ขนาดกลางวันนะทุกคน แล้ววันธรรมดานะ คนก็เกือบเต็มร้านอยู่นะ เดี๋ยวเราจะชิมน้ำจิ้มก่อนนะ อันนี้คือน้ำจิ้มที่พนักงานเอามาให้นะคะของที่ร้าน อืม อร่อยนะ อืม อร่อยเลยอ่ะ อันนี้น้ำจิ้มหม่าล่า อืม จิ้มหม่าล่าก็อร่อย คือผสมกันมันน่าจะอร่อยนะ นี่น้ำจิ้มเอาไปแบบใส่ อ่า พวกกระเทียมพริกมาแล้วนะคะ คือสามารถแบบใส่แค่นี้แล้วก็เอาพริกจาก น้ำจิ้มมาเนี่ย ผสมกันอะคืออร่อยเลย ตอนนี้คือเบลมาประมาณเที่ยงเที่ยงครึ่งนะ คนก็แบบ ก็เยอะอยู่นะ เบลมาสาขาตรงดีวันรัชดาคือ ทั้งตลาดดีวันอะคือมีร้านเนี้ย ตอนเนี้ยเปิดแค่ร้านเดียว คือ Hot Pot Man อร่อย สือปลามาแล้ว ซึ่งแบบชอบกินมาก อุ้ยดีอะเขาให้แค่ชิ้นเดียวคือแบบไม่อิ่มจนเกินไป ทอดร้อนๆเลยอะ อร่อยมาก อร่อยมาก สุดบาอร่อยมาก มันเหมือนเป็นแป้งข้าวเหนียวอะ ที่เอาไปทอดอะ นี่คือ
ออสเตรเลีย สามชั้น
ออสเตรเลียสามชั้น
ชอบอันไหนมาก
ชอบนี้
ออสเตรเลีย
ของหม่าล่าของที่นี่ ของหม่าล่าของที่นี่ มันเป็นน้ำซุปที่แบบสดได้อะ อันนี้ซุปทองคำก็คือแบบ feel แบบซุปฟักทองนะเขาบอก อร่อยนะ แต่ตอนนี้มันยังไม่เข้มข้นพอแบบต้มไปสักพักอะน้ำฟักทองมันจะหวานอร่อยมาก กุ้งสับของที่นี่นะคะ เหมือนไอติมเลย react กุ้งเด้งของที่นี่ กุ้งไม่ใช่กุ้งเด้ง กุ้งสับของที่นี่นะคะ
เด้งไหม
อร่อย เหมือนเลย
เหมือน ซี เค เค เหรอ
เหมือนเลย
เหมือนกุ้ง
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ข้อดีของที่นี่คือแบบเป็นบุฟเฟ่ต์กินเท่าไหร่ก็ได้ราคาโอเค แล้วน้ำซุปอะมีให้เลือกเยอะ มากๆ แล้วหม่าล่าเนี่ย อันเนี้ยเขามีน้ำหม่าล่าที่เป็นแบบเกาเหลาของเขาอะที่แบบเป็นซดได้อะ ซึ่งมันดีมาก อันนี้นะคะคือผักกาดก้านผักกาดขาวผักกาดหอม ก้านผักกาดหอมนะคะ อันนี้คือแบบจุ่มแค่แบบสามวิ ผักอันนี้อร่อยมาก ฟองเต้าหู้ จะให้ดูกุ้งเนี่ย อันนี้คือแกะมาให้แล้ว เราไม่ต้องแกะเอง กุ้งเด้งกรอบ อร่อย อิ่มแล้วอ่ะทุกคน อิ่มอ่ะ พอหยุดกินเมื่อกี้เราไม่ได้โทรศัพท์คืออิ่มนะ แต่ยังเหลือที่ของขนมหวานนะคะ พักท้องมากินของหวานนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราอิ่มของคาวมากนะคะ กินของหวานเลย อันนี้คือน้ำแข็งหรือว่าวุ้นนะงงนะ น้ำแข็ง คือวุ้นกับน้ำแข็งอ่ะ มันเหมือนกันอ่ะ ทุกคนมันแยกไม่ออกอ่ะ กินเข้าไปคืองงอ่ะอันนี้วุ้นอันนี้วุ้น อร่อยชื่นใจ
ให้เรียงลำดับแอปที่ใช้มากที่สุด หนึ่ง YouTube สอง Facebook สาม ไอ จี สี่ TikTok
นี่คือคำถามอะไรเนี่ยไม่ใช่ คิว แอนด์ เอ หรอ
เคยมีเหตุการณ์ทะเลาะกับเพื่อนรุนแรงที่สุดคืออะไร
เหตุการณ์ที่ทะเลาะเหรอ ไม่ค่อยมี
ก็คือจะบอกว่าตัวเองเป็นคนดี ไม่เคยทะเลาะกับเพื่อน
มันไม่ได้ถึงกับเป็นอย่างนั้น คือนึกไม่ออกเข้าใจไหมมันไม่ได้รุนแรงขนาดที่แบบ อ๋อ อ๋อมีครั้งหนึ่ง มันไม่ได้รุนแรงทุกคน มันแบบ คือจำได้เลย คือมันมีเรื่องเดียวนะ ซึ่งมันไม่ได้ร้ายแรง แต่มันคือมันจำได้ เพราะว่า คือมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบตลกอ่ะ คือเหมือน มีเพื่อนอยู่คนนึงที่เลี้ยงตั้งแต่ประถม เรียนด้วยกันตั้งแต่ประถม แต่ว่าไม่ได้แบบเป็นแก๊งเดียวกันนะ เพราะว่าเขาอ่ะแบบสวยมาก แล้วเขารำสวยมาก คือมันอยู่คนละแก๊งกันเลยอ่ะ แต่ว่าเหมือนพอขึ้นมหนึ่งอ่ะ เรียนมาเรียนที่เดียวกัน ตอนซัมเมอร์ก่อนที่จะเข้าเข้าเรียนเนาะ มันก่อนที่จะขึ้นมหนึ่งอ่ะ มันจะมีซัมเมอร์ก่อนตอนปิดเทอม ซึ่งก็จะไปเรียนรำที่วิทยาลัยใช่ปะ แล้วเราก็ต้องนั่งรถไปด้วยกัน ช่วงนั้นก็สนิทกัน แต่จำไม่ได้แล้วว่าทำไมทำไมถึงไม่คุยกันอ่ะ มันเป็นเรื่องที่แบบ คือมันทะเลาะกันแบบแค่เล็กๆน้อยๆ เหมือนตอนเรียนซัมเมอร์อ่ะ เหมือน feel ประมาณว่า เขาอะไม่ทำตามใจเราอะเหมือนแบบเราอยากอยากให้ทำมันเนี้ยสักอย่างหนึ่งอะซึ่งมันเล็กมากๆ แต่ว่าเขาไม่ทำให้เราอะซึ่งเขาก็ไม่ผิด แต่ว่าเราอะขี้งอน ตอนนั้นขี้งอนมาก เออ เราก็แบบเอาแต่ใจอย่างนั้นอะเออ แล้วพอเพื่อนไม่ทำให้อะเราก็น้อยใจ เราก็งอนเว้ย เราก็ไม่คุยกับนาง แล้วคือนางอะก็เป็นคนที่ไม่ง้อเราเหมือนกัน เพราะว่าเราอะไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้สนิทกันตั้งแต่ประถมไง เพิ่งมาสนิทตอนซัมเมอร์เนี่ยแหละ เออ มันก็เลยแบบ feel นั้นก็เลยแบบไม่ได้คุยกันเว้ย จนมาคุยอีกทีนึงรู้ป่ะตอนไหน คือตอนมัธยมคือตอนมหกอะมหกเลยนะเว้ย ไม่คุยกันมาหกปี ไม่คุยกันมาหกปีอะงงมาก คือมันเรื่องเล็กๆเลยอะแต่ว่าต่างคนต่างมีอีโก้ไง อีนี่ก็เป็นคนที่เรางอนเองอะเราจะไปง้อเองอะมันก็ไม่ใช่ ส่วนเขาเองเขาก็ ไม่ได้มาแบบง้อเราเหมือนกันอะ <laughs> เคยกลายเป็นว่าเราไม่คุยกันหกปีเลย ไม่คุยกันเลย ไม่ได้ทะเลาะกันนะ ไม่มีตบไม่มีด่าไม่มีแบบว่าใส่ร้ายป้ายสีหรือหรือทำอะไรแกล้งกันอะไม่มีนะ แค่ไม่คุยกันเฉยๆ เท่านั้นเลย หกปี แล้วมาคุยกันตอนมหกเพราะว่าเราเคลียร์ไงคือมันจะจบแล้วมันจะไม่ได้เจอกันอีกต่อไปแล้วอะก็เลยแบบมาเคลียร์กัน จบตอนนี้ก็ happy ending นะคะ ทักทายกันบ้าง กดไลค์ คอมเมนต์ กดไลค์รูปอะไรเงี้ย ปกติ ไม่มีอะไร
พี่เบล เชื่อเรื่องการมูมากแค่ไหนและมูอะไรบ้าง
เป็นสายมูแบบร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์แบบเกินอะคือ ถ้าเกิดสมมติว่ามีคนบอกว่าทำแบบนี้ดี เราก็ทำเลยอะอย่างเช่นเสื้อ สีประจำวัน จันทร์ถึงศุกร์อะจะต้องแบบ ใส่สีนี้สีนี้
แต่แล้วแต่มึงอ่ะมึงมีตังค์ไหมล่ะมึงก็ใส่เลยอยากได้สีโฉลกตามวันอ่ะแล้วแต่มึงอ่ะ มึงมีตังค์มึงก็ซื้อใส่ไปเถอะกูไม่มีตังค์แบบมึงอ่ะนะกูไม่รวยกูจนอยู่
สีนี้จริงๆอะไม่ได้จำกัดว่าแบบเออวันนี้ต้องใส่สีนี้สีนี้หรอกแต่ว่าแค่ห้ามใส่สีที่มัน ที่มันเป็นกาลกินีของวันนั้นก็พอแค่นั้นเลย แต่ถ้าเกิดว่าจะเน้นที่เป็นสีจริงๆอ่ะก็คงจะเป็นวันสำคัญ เช่นวันนี้ไปทำงานสีอะไร แบบผู้ใหญ่เอ็นดูหรือว่า เมตตาอะไรเงี้ยเราก็จะไปเลือกใส่สีนะอะไรเงี้ยแต่ว่าจะเน้นตรงที่ไม่ใส่สีกาลกินีมากกว่าอะไรประมาณนั้น แล้วก็แบบบูชาพระพิฆเนศไอ้ไข่ท้าวเวส เออแล้วก็แปะเซียน <laughs> แล้วก็ให้พระเจ้าใส่สีเอียะคือประมาณนี้เลยแต่ถ้าแล้วก็มีเอ่อพญานาคคือแบบ ทุกอย่างที่แบบดีคือมูหมดคือบูชาหมดทุกอย่าง เนี่ยแหละค่ะ
พี่เบลเคยมีเหตุการณ์เฉียดตายไหมครับ
เหตุการณ์เฉียดตายเหรอ มีค่ะ คือ เป็นเหตุการณ์ที่ปลาหมึกติดคอ ซึ่ง <laughs> คือมีลงใน YouTube ด้วยนะ ไปดูด้วยนะคลิปนี้
แต่พยายามเอาออกยังไงก็เอาออกไม่ได้ก็เลยหันไปบอกพี่นัทนะคะ ว่าเหมือนแบบทำท่าว่าเออมีของอะไรติดคอ พี่นัทก็เลยใช้ท่าที่ดูจาก TikTok ทุกวันนะคะ
ซึ่งวันนั้นอะไปกินข้าวกับครอบครัวแล้วเหมือนประมาณว่า มันหิวมากอะทุกคน เพราะว่าเราเล่นนงเล่นน้ำอะไรมาแล้วก็มากินข้าวใช่ไหมก็คือมันเป็นปลาหมึกทอด ปลาหมึกทอดที่แบบชิ้นใหญ่มาก แล้วเหมือนแบบพอทอดมันติดกันอะคือเหมือนแบบลงแป้งอะกับหนวดมันติดกันอะพอคีบมาปุ๊บมันชิ้นใหญ่อะและเราหิวมากก็คือกินเข้าไปเลย แล้วปลาหมึกอะ ทอดอะมันก็จะมีความกรอบและความหนึบของปลาหมึกใช่ไหมมันก็จะเคี้ยวยากนิดนึง พอเราเคี้ยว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 ไม่ละเอียดอะกลืนลงไปอะเหมือน เหมือนหนวดปลาหมึกที่เรายังเคี้ยวไม่หมดอ่ะเพราะมันชิ้นใหญ่ใช่ไหมคะเคี้ยวแค่แบบฝั่งเดียวอีกฝั่งหนึ่งมันยังไม่หมดอ่ะ มันเข้าไปในคอ แล้วคือทำไงอ่ะเราแบบจะกลืนอ่ะก็กลืนไม่ได้จะจะเอาออกมามันก็ออกไม่ได้เหมือนมันอยู่ตรงกลางอ่ะระหว่างเดินลงไปหรือจะขึ้นไปขึ้นไปมันก็ มันก็ออกขึ้นมาไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ จะลง ก็ก็ไม่กล้ากลืนลงไปเพราะว่ากลัวกลืนลงไปแล้วมันติดหลอดลมหรืออะไรประมาณนี้ใช่ไหมก็เลยมันเลยอยู่ตรงกลางสุดท้ายพี่นัทก็เลยมาช่วยทุกคนไปดูในคลิปนี้ได้นะคือมันมีเหตุการณ์การแบบช่วยชีวิตอยู่ตรงตรงตรงช็อตตรงนี้เลยอะค่ะไปดูได้คลิปนี้นะคะนั่นแหละคือเหตุการณ์เฉียดตายของเบลนะคะถ้าคือตอนแรกอะคิดแล้วว่าเชี่ยตายแน่ตอนนั้นคือแบบว่าตายแน่ต้องตายแน่ตอนนั้นอะแบบโอ๊ย คือรอดมาได้คือปาฏิหาริย์มากๆ
ให้บอกชื่อยูทูบเบอร์ที่ชอบที่สุดสามอันดับเรียงเพราะอะไร
สามอันดับนะคะอันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง
เอาเอาสามก่อนดิเออ
เอาสามเหรอ สามอันดับแรกคือแบบครอบครัวนี้เลยครอบครัวนี้นี่นี่คือที่หนึ่งในใจอันดับสามนะก็คือจะเป็น บี บี Memory เฮียเฮียเป็นแฟนคลับเฮียคือครอบครัวเนี้ยเขาจะเป็น feel แบบว่ามาแบบถ่ายคลิปกินกันก็จะมีแบบน้องบีบีแม่บุ๊กอะไรอย่างเงี้ยมากินข้าวด้วยกันแล้วก็จะมีเมนูแบบแปลกๆใหม่ๆความเฮียมันก็จะมีความ energy ของเฮียซึ่งแบบชอบมากชอบดูมากนะคะส่วนอันดับสองนะคะก็คือเป็น แจ้บิวนะคะบิววราพรนะคะเพราะว่าคือแจ้อะเขาจะมีความแบบไลฟ์สไตล์แบบมันจะมีครอบครัวมีอะไรเงี้ยเช้านี้แม่ทำอะไรแล้วคือเวลาแบบแจ้มามาทำคลิปตอนแบบเช้านี้แม่ทำอะไรก็จะมีการแบบพูดถึงหนังสือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันได้ประโยชน์ได้ความบันเทิงที่แบบโบกับบางทีโบกับเฮียก็จะมากินข้าวด้วยใช่ไหมเออเฮียไม่ค่อยมาแต่ว่า โบจะมาก็มีความตลกความอะไรแล้วก็มีความสาระคือครบในหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงที่ที่แจ้ทำคลิปเช้านี้แม่ทำอะไรคือแบบไม่มีตอนไหนที่แบบไม่อยากดูอะหรือแบบ ข้ามอะคือไม่อยากข้ามไปสักตอนครั้งที่แบบแม่งเป็นคลิปชั่วโมงนึงเลยนะแต่นั่งดูอะเออกินข้าวไม่ได้นะเพราะว่ากินข้าวปุ๊บมันจะไม่โฟกัสกับ กับเนื้อเรื่องหรือแบบคลิปที่แจ้ทำอะคือต้องนั่งดูเฉยๆอะนั่นแหละชอบมากแล้วอันดับหนึ่งนะคะหนีใครไม่พ้นนะคะก็คือ
ไม่ไม่ไม่
เจอไม่ใช่ โบกัญญารัตน์ค่ะซึ่งชอบมากไม่มีคลิปไหนที่ไม่ดูนะคือ จริงๆอ่ะคือเบลอ่ะดูมาจากช่องแจ้ตอนเช้านี้แม่ทำอะไรแล้ว คือเห็นเฮ้ยน้องสาวแจ้ตลกจังแล้วตอนนั้นอะโบยังไม่ทำคลิปเอ้ยยังไม่ทำแบบ YouTube นะก็คือดูจากเช้านี้แม่ทำอะไรอย่างเดียวแล้วพอเหมือนแบบ โบอะมาทำคลิป YouTube ของตัวเองอะก็เลยไปนั่งดูไปแบบไปกดติดตาม แล้วก็นั่งดูแล้วก็คือแบบชอบมากชอบ energy ของน้องโบนะคะ พลังบวกคือแบบสูตรทุกคนต้องไปดู คือมันแบบเพิ่มพลังบวกในชีวิตมากๆแล้วทุกวันนี้นะ คือต้องดู story ไอ จี ของโบของแจ้ของเฮียคือนั่งดูแล้วคือแบบขาดไม่ได้คือของโบอะคือชอบดูมากคือถ้าวันไหนตื่นมาปุ๊บจะกดดู story ไอ จี ของโบเลยว่าโบตื่นหรือยังโบทำอะไรอะไรเงี้ยเหมือนแบบ feel พอเห็นเขาไปทำงานเราก็จะอยากออกไปทำงานเหมือนเป็นพลังบวกให้ชีวิตจริงๆอ่ะซึ่งชอบมากทุกคนฝากด้วยนะครอบครัวตัวบีบีบีเบลลี่อ่าบิววราพรแล้วก็โบกัญญารัตน์ค่ะฝากช่องด้วย
ถ้าขอพรได้หนึ่งข้ออยากขออะไร
ตอนนี้เลยใช่ปะ
เออ
ข้อเดียวเองเหรอ
ข้อเดียวอย่าโลภ
ขอ ขอเป็น ขอเป็นยูทูบเบอร์ ขอเป็นยูทูบเบอร์แบบที่คนติดตามเยอะๆอะเพราะว่าเพราะอะไรไหมทุกคนคือเบลอะคิดว่าอยากจะมีโอกาสได้แบบไปนั่งกินข้าวกับโบกัญญารัตน์อะคือถ้าเราเป็นยูทูบเบอร์แล้วอะคนติดตามเยอะอะก็อาจจะมีสักวันที่แบบเขาชวนไปกินข้าวที่บ้านอะไรเงี้ยคือแบบอยากเจอมากๆ <laughs> นั่นแหละ อันนี้ก็คงมาเป็นข้อนั้นที่แบบ อยากให้มันเกิด เฮ้ย จะร้องไห้หรือเปล่า ก็วันนี้นะคะเอ่อ Hot Pot Man อร่อยมากๆนะคะ คุ้มราคามาก คือวันนี้กินเนื้อไว้กี่ถาดละ
สิบสองเอง
สิบสองถาด สิบสองถาดคนละหกถาดก็เยอะนะ คือแบบในราคาเท่านี้เราอิ่มมากๆ ของหวานก็คือเติมไม่อั้น คือแล้ววัตถุดิบทุกอย่างคือดีหมดเลย สดหมดเลย กุ้งก็แกะมาให้แล้วไม่ต้องแกะเอง น้ำจิ้มคืออร่อยมาก ไม่ต้องปรุงเองทุกคนเอาอีสองน้ำจิ้มที่เขาให้อะผสมรวมกันคือเลิศปังมากนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะคะ อยากเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ <laughs> วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ